วันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 70 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว ในหัวข้อ ฝึกฝนจิตโดยสวนทางกับความเป็นมนุษย์ และทำงานตามความเป็นมนุษย์ เต๋าคือต้นกำเนิดสูงสุด แต่เต๋าอยู่ในสังคมของโลกธรรมดาที่สุดตลอดเวลา การปฏิบัติเต๋าจะไม่ทำให้เรายากจนหรือแปลกพิสดาร แต่กลับจะให้เราได้เก็บเกี่ยวความสุขในระดับที่สูงยิ่งขึ้น ให้สภาพแวดล้อมที่เราอยู่มีความปรองดองมากยิ่งขึ้น และให้เราเป็นเสาหลักที่ผู้คนจำนวนมากยิ่งขึ้นต้องการ อันที่จริง การปฏิบัติเต๋าคือกระบวนการฝึกฝนจิตที่สวนทางกับความเป็นมนุษย์ และทำงานตามความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์ก็วิวัฒนาการโดยเต๋า ดังนั้นในความเป็นมนุษย์จึงมีความรัก แสงสว่าง และคุณสมบัติ เพียงแต่ในความเป็นมนุษย์ยังแปดเปื้อนด้วยโลภะ โทสะ และโมหะ ดังนั้นจึงมีด้านมืดดำรงอยู่ด้วย การฝึกฝนจิตซึ่งสวนทางกับความเป็นมนุษย์ คือคำกล่าวสำหรับตนเอง ดังนั้นต้องขจัดความมืดในจิตใจของตนออกไป แล้วไหลทวนกระแส เพื่อหวนคืนสู่เตาที่ยิ่งใหญ่ ส่วนการทำงานตามความเป็นมนุษย์ คือคำกล่าวสำหรับผู้อื่น ดังนั้นต้องใช้การทำได้ของตน ไปมอบความรักที่ทุกคนอยากได้ กระตุ้นคุณสมบัติของทุกคน ทำให้เต๋าในดวงจิตของทุกคนสว่างไสว การฝึกฝนจิตที่สวนทางกับความเป็นมนุษย์คืออะไร ความเป็นมนุษย์มีอัตตา ดังนั้นจึงเห็นแก่ตัว สิ่งที่แสดงออกคือ เมื่อพบการเสพสุขจะโลภได้ง่าย เมื่อพบผลประโยชน์อยากจะแย่งชิง เมื่อพบกับความรับผิดชอบ จะไม่อยากแบกรับ เมื่อพบกับความแตกต่างต้องพิสูจน์ว่าตนถูกต้อง และเมื่อต้องคัดเลือก จะเลือกคนกลุ่มเล็กของตนก่อน เมื่ออธิบายจากมุมมองของความเป็นมนุษย์ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ปกติ เราต้องเข้าใจ แต่อย่าไหลไปตามกระแสใหญ่ เพราะผลลัพธ์ของการไหลไปตามกระแส ร้ายแรงมาก เบื้องหลังของการได้ประโยชน์ชั่วคราว ต้องชดใช้ด้วยความสูญเสียระยะยาว ผลลัพธ์ของทุกคนที่คิดถึงแต่ตนเอง คือตกอยู่ท่ามกลางการต่อสู้แย่งชิงอย่างไม่จบสิ้น การฝึกฝนจิตที่สวนทางกับความเป็นมนุษย์คือ การปฏิบัติตามเต่าเพื่อสยบจุดอ่อนของความเป็นมนุษย์ในร่างกายตน ความเป็นเต่าไร้อัตตา ดังนั้นจึงสร้างสรรค์มากมายโดยไม่เห็นแก่ตัว มีจุดเด่นคือความรักเมตตาที่เสมอภาค จิตผ่องใส ไร้กิเลส และอ่อนโยนไม่แย่งชิง เต่าที่ไม่เคยแย่งชิงเพื่อตนเองนี้ ดำรงอยู่อย่างยาวนาน เป็นที่พึ่งพิงของสรรพสิ่งตลอดกาล การฝึกฝนจิตก็คือต้องเปลี่ยนนิสัยทางโลก ขจัดกมลสันดานที่ไม่ดีออกไป สุดท้ายจึงตามหาเต่าธรรมชาติกลับคืนมาได้ กระบวนการนี้ ต้องไหลทวนกระแส ดังนั้นการฝึกฝนจิตจึงยากมาก จำเป็นต้องนิ่งให้ได้ การทำงานตามความเป็นมนุษย์คืออะไร เต๋าที่เราฝึกฝนคือเพื่อให้เราสะท้อนส่องตัวเอง มิใช่เพื่อด่าตำหนิผู้อื่นด้วยเสียงอันดัง ให้เราสร้างความอบอุ่นให้สังคม มิใช่ไปวิพากษ์วิจารณ์มหาชน ท่านเหล่าจือกล่าวไว้ในคัมภีร์บทที่ 62 ว่า คำไพเราะและความเคารพได้ ความประพฤติดีได้รับความสนใจ ในเมื่อคำไพเราะสามารถกระตุ้นจิตใจคนได้ พฤติกรรมที่สูงส่งเป็นแบบอย่างที่ดีได้ เช่นนั้นเราจึงต้องพัฒนาวาจาและความประพฤติให้สมบูรณ์ตามขนบธรรมเนียมอันดีของสังคม เช่นเดียวกัน จะพูดและทำตามใจชอบไม่ได้ สุดท้ายยังรู้สึกว่าตนเองมีเต่ามาก แต่ผู้อื่นไม่เข้าใจเราเอง ความเป็นมนุษย์ล้วนชอบการได้ ไม่ชอบการสูญเสีย การทำงานตามความเป็นมนุษย์ก็คือ ไปช่วยเหลือทุกคนให้ได้ในสิ่งที่พวกเขาควรได้รับอยู่แล้ว เช่น เดิมทีเขาปฏิบัติตามเต่า สิ่งที่ได้จึงควรเป็นสุขภาพที่แข็งแรง ความปรองดองและคุณประโยชน์ เนื่องจากในอดีตทุกคนไม่รู้กฎ ดังนั้นจึงสูญเสียสิ่งเหล่านี้ไป เช่นนั้นเราจึงมอบพื้นที่ให้ทุกคนขัดเกลาคุณสมบัติของตนให้เป็นอัตลักษณ์ นำพาทุกคนปรับพฤติกรรมตามกฎ เมื่อมหาชนได้สิ่งที่สูญเสียไปกลับคืนมา ด้วยการรักษาเต่าให้ดี พวกเขาจึงเชื่อถือเลื่อมใสต่อเต่าเอง การฝึกฝนจิตโดยสวนทางกับความเป็นมนุษย์ และทำงานตามความเป็นมนุษย์ได้ คือสติปัญญาขั้นสูงสุด การฝึกฝนจิตโดยสวนทางกับความเป็นมนุษย์ คือกระบวนการยืนหยัดรักษาจิตเดิมแท้ หวนสู่วิถีที่ถูกต้อง กระบวนการนี้เจาะจงที่ตนเองเท่านั้น ดังนั้นจึงต้องเก็บงำอยู่ภายใน เข้มงวดและเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ ส่วนการทำงานตามความเป็นมนุษย์ คือกระบวนการช่วยเหลือชาวโลกให้มีความสุข กระบวนการนี้มีไว้สำหรับผู้อื่น ดังนั้นจึงต้องมอบอุทิศ ใจกว้างและพลิกแพลงได้ มนุษย์มีชีวิตอยู่ในสังคม การปฏิบัติตนและฝึกฝนจิต ด้วยการสวนทางและคล้อยตามเช่นนี้ จะทำให้เราไม่โดดเดี่ยวแยกตัวออกจากสังคม มีแต่จะทำให้เราเหมือนปลาได้น้ำ นี่คือพลังของการสอดคล้องกับเต๋า จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 เผยแพร่วันที่ 2113